พี่บอกยัง บอกยัง
ยังเลย
เออสองสนาม
บอกให้และเล่นไหมอ่า
เออทั้งคู่ทั้งคู่มาบอกเลย
ดีปะ
บอกให้แล้วตัวเองลงอยู่หรือเปล่า
เออบอกให้แต่ตัวเองไม่อยู่
ใครอ่ะ
บอกจะไปบอกแต่ตัวเองอยู่หรือเปล่า
เออ
ใครล่ะ
อ่า
เฮ้ย
เอา
เหลือใครไม่ลงอ่ะ ไอ้ไอ้
อ่าแล้วแล้วบอกตอนไหนเนี่ย
ไปบอกเขาเลยเขาขึ้นมาปิดเขาบอกเขาต่อแล้ว
ไม่
อันนี้บอกเขาก่อนเดี๋ยวเขาบอกเขาก่อนไปรอ
ไปบอกกันดิ
เฮ้ยกูอยากตีอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้ตีเดี๋ยวให้รอ เออ เอออ่ะสามคนใครไป มีมาแล้วหนึ่งแล้วไอ้อ้วน
นี่ไง มีอ้วน
ไปเลย
อ้วนโอม ไอซ์แจง
เออ
กู
ไป
เอาเสียสละนั่งพักเอง
เอออ้วนเออใช่โทษโทษโอ้โอ้
อะไร
เออแล้วชี้เฉย
บูลลี่
เออ
ไม่ใช่พูดตามมันพูดอ้วนโอมแล้วก็เลยอ้วนแล้วตามมัน
บูลลี่พี่เอิร์ธใช่ไหมบูลลี่พี่เอิร์ธใช่ไหมไม่เป็นไร
อมอมอ้วน อมอ้วนป่ะ
โอมอ้วนโอมไปดิแล้วไอ้มันควรแล้วหนึ่งสองไอ้ไปไปไอ้แจงแล้วใครวะไอ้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 แจงอะใครมาก่อนนะคนอะไอ้ลงเปล่าไหวเปล่า
ดีไหมพี่
เป็นผู้ชายเอาไปเลย ไปรออ่ะไอ้ไปคนไอ้สองไอ้เลยคู่กันไม่ได้
เดี๋ยวไปพักเลย
มาแล้ว มาแล้ว
เร็วเร็ว
เอาให้
นี่ไง อ้วน อ้วนไอซ์กับโอมไอซ์อ้วนอ้วนไอซ์โอมไอซ์
ไอ้ลงมาไปลงไปเลย
เออแล้วอีกคนเอิร์ธไม่เล่นแล้ว
ฮะ ไอเออ
เอามามาเลยมา
เอาไปไอ้หญิงไปแล้วก็แข่งกันยังไงอะ
นี่ไงอ้วนไอซ์โอมไอซ์
อ๋ออ้วนเหี้ย
แล้วใครอ่ะ
ได้ได้ได้
คู่ใครอ่ะ
ก็ก็เดี๋ยวให้ไอ้รอ
โอมคู่ใครอ่ะ
หรือว่าไอ้รอมาเนี่ยให้ไอ้ไอ้ไอ้แจงไปก่อนไปแจงไป ไอ้ไปกับพี่ไป
ไม่นะ
เหมือนซ้ายเหมือนไส้
โอมโอมคู่ใครอ่ะ
ไม่นะโรส
จัดกันเองนะจัดกันเองแต่เรียกดึงไอ้แจงเลยเว้ย
แหม แต่พี่ไอเขาก็เก่ง
ไอโอมไอโอมฉลาดเว้ยไอ้คู่ไอ้แจงคนนั้นฉลาดกูเดาได้คู่นี้แหละไอ้เสื้อเทาเนี่ย ไม่เดี๋ยวเครื่องไอ
จัดจัด
เอาแป๊บเปลี่ยน อ๋อเออเอ้ย
โอ้ตายพี่เอิร์ธตาย
เดี๋ยวตาย
นั่นไงเอ้ยไม่ใช่พี่เอิร์ธพี่อ้วน
จริงๆน่าผู้หญิงคู่กันผู้ชายคู่ผู้ชายว่ะไม่รู้
แล้วรองผู้หญิงชนะแน่นอน
ฮะ
ผู้หญิงชนะ
เออไม่เอาหญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงชนะ
จริงเหรอ
เอิร์ธเอิร์ธผู้หญิงหญิงหญิงชายชายมันกว่า
เ
แพ้นะบอกให้
อ้ยเสียดายไม่โดนหน้า
ถ้าไอ้แจงแพ้มานะกูจะตอบให้
ไปวางหนักวางหน้าหนัก
โอ้โหเนี่ยติดพุงติดพุง
สนามมันเล็กไปมันสองสนาม โอ้โหยหลอกครัวเอ้ย
ไม่ตีแบ็คแฮนด์เลยตีใต้ข้อศอกตียังไง
เออ เออ เอ อะไรกันอะ ฉี่มาเหรอวะ
ซ้อมซ้อม
เฮ้ย มันไปกินหมูไปกินชาบูหมาล่าที่ไหนวะ
อันไหนพี่
ไอ้ท็อปอะ
ท็อป
เออมันส่งมาในกลุ่มอะ
ไปกินกับแม่มั้งแม่
แม่ใคร
เอ้า
แม่ใคร
แม่แม่เขาโอเคแล้วเหรอ
โอ้ยผมมั่ว
เอ้าโถ
ดูก่อนอาจจะไปกินกับเด็กอาจจะไปกินกับเด็กเขาก็ได้นะ
เพื่อนเขาหรือเปล่า อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยฝั่งนี้ชนะมีสิทธิ์เว้ยสู้เขาไอ้น้อง เอาเว้ย
อุ้ยเวียเก่งเฉยเลย
มันขาดใครบ้างมันขาดลูมสายหนักนะ แล้วก็
เฮีย
แอคเก่งขาดวะเจอทีท็อปคนหนึ่ง
ไอ้ท็อปมัน
เมื่อวานเรียกมา
ท็อปมันอ้างเยอะท็อปมันอ้างเยอะ
แต่แต่มันอยู่นะวันนั้นนะที่เราเล่นเล่นกันนะมันอยู่นะ
จะตายเอา
เออมันอยู่นะ
เอาแล้วครับ ล่าสุดผู้หญิงคุมหลัง
ออกเว้ยออกเว้ย
เอาออกเหรอ
ออกเว้ยออกออก
ล่าสุดเป็น
ไอเอิร์ธเอิร์ธมันลื่น
ผู้ชายคุมหน้า ผู้หญิงคุมหลัง
เออเออใช่ว่ะ
เอาละครับตอนนี้นั่นไง
เฮ้ย
รุ่นนี้ไม่ค่อยมีเด็กโอ้โหรุ่นนี้
โอ้โห โอ้โห
เอ๋แต่ไอ้มาตีเอ๋
กินกันไม่ลงจริงๆผมเมียคู่นี้
ไอ้มาตีหลังเจ็บ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เนี่ย
หนักแน่น
ต้องมือนะ
ทีนี่ทีกับไอ้ใครชนะกันอะที่แข่งอะ
หนักแน่น นะผมก็แจง
แล้วแล้วไอ้ไอ้สู้ใคร
ผมก็แจงชนะพี่ไอกับพี่โอม
โอ้โหก็อยู่แล้วปะวะ
แต่พอพี่ไอกับพี่เอิร์ธผมแพ้ ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก
เออ
สบายขึ้นเยอะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้หา ฉลองพันคลิป
สองพันคลิป
แล้วค่อยเปิดเหรอ เปิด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 เป็นสาธารณะ
ฉลองพันคลิป
อาจจะได้รายได้ก็ได้พี่
ได้เหรอวะมีใครมา
ผมเนี่ยแหละดูคนเดียว พี่ก็เอาตังค์จากผมเนี่ยแหละ คลิปหนึ่งผมดูมันยี่สิบสามสิบรอบอะ
ปั่นวิว ปั่นวิว
เออ ก็ดีกันนะเราได้ตังค์มาเอามาลงนี้ไง เอามาเป็นค่าลูก
พี่ลองดูคลิปไหนที่เป็นเป็นคลิปผมนะ ประมาณสี่สิบขึ้น
จริงเหรอ
สี่สิบวิว
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
ผมดูอยู่คนเดียวอะ
พี่ยังงงเลย มันมันก็คลิปคลิปแบบคลิปปิดด้วยนะ แล้วทำไมมันตั้งสี่พันกว่าวะ